ถมเหรอ
ปั่นพร้อมผมด้วยครับ
ศาลายานครปฐม
อันนี้เธอต้องใช้ป่ะ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววางไว้
เดี๋ยวคุณแบบเหมือนวางเท้าไว้ตรงเนี้ยค่ะแต่ไม่ต้องปั่นก็ได้ค่ะ
อ่ะให้แม่วางเท้าไว้เฉยๆวางเท้าซ้ายได้ไหม
ให้หมุน รอบใช่ใช่
เนี่ยมันต้องวางทั้งสองเท้าเหมือนเวลาผมปั่นแม่
อ้าวก็มันเห็นมีอันเดียวอ่ะอ๋อตรงนี้
นี่ ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะแล้วเดี๋ยว
เหมือนแม่ก็ต้องปั่นไปด้วยเลย
โอเคโอเคสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่สวอน
The Wild Swan
เดอะไวท์สวอนหรือหงป่าคาเฟ่มาแล้วเขาก็จะมีหงจริงๆมีเป็ดจริงๆนะแล้วน้ำเขาเป็นสีฟ้าแล้วเขามีเรือเป็ดให้เรานั่งแล้วมีที่ถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปค่ะไปล่องเรือเป็ดกันค่ะ อันนี้เป็นไกด์กิตติมศักดิ์ค่ะ <laughs> เพราะว่าคุณแม่ล่องไม่ค่อยเป็นจะติดตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวแม่ปั่นกับผมมาไปเรื่อยๆครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ <laughs> คุณผู้ชมก็มาได้เขาบอกว่าอยู่ถนนอะไรนะมหาสวัสดิ์
ใช่ครับสายมหาสวัสดิ์เลยครับ
สายมหาสวัสดิ์พุทธมณฑลแหละคุณผู้ชม
แยกอนามัยมหาสวัสดิ์เลยครับ
แยกอนามัยมหาสวัสดิ์นี่มีน้ำพุจริงๆมีดนตรีนะแต่ว่าเรากลัวเรื่องลิขสิทธิ์
ใช่ครับ
เราก็เลยขอร้องเขาบอกหยุดก่อนได้ไหมให้เราถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวฟ้ามืดมันถ่ายแล้วไม่สวย
ใช่ครับ
นะคะ
แต่ตอนพวกประมาณเย็นๆอากาศดีนะครับ
ตอนเย็นๆก่อนฟ้ามืดนะก่อนตะวันตกดินอันนี้มันเป็นไร่นานะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็มาขุดบ่อขุดสระ <laughs> นี่ เมื่อกี้มีเป็ดเขาตกใจหนีหายไปแล้วเป็ดสวยด้วยเป็ดใช่ไหมลูกเมื่อกี้เป็นเป็ด
ใช่ครับจะมีแบบว่าเป็นจุกบนหัวด้วยเป็นเป็ดพันนอกครับ
แล้วนี่จะชนไหมเนี่ย
ไม่ชนครับ
<laughs> พอดีพอดีเขาวางมาพอดีคุณผู้ชมก็สามารถมาถ่ายรูป อันนี้น้ำไม่ลึกบ้าง
ไม่ลึกครับ
ข้างในประมาณกี่เมตรข้างล่างอ่ะ
ประมาณครับประมาณคอผมเองครับประมาณ
อ๋อเมตรครึ่งคุณผู้ชมประมาณเมตรครึ่ง
ครับ
แต่ถ้าคุณแม่ มิดหัว <laughs> นะเขาก็จะเป็นซุ้มอาหารแบบนี้นะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้นั่งพื้นครับแล้วส่วนฝั่งนี้นั่ง
อันนั้นก็นั่งเก้าอี้แต่คุณแม่มีปัญหานั่งพื้นไม่ได้เพราะว่าเส้นเอ็นหัวเข่ามันขาด
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นสิ
ได้ครับ
อ้อมไปตรงโน้นนะที่เราจะเห็นไหมตรงนั้นเราเข้าไปได้ไหม
ได้ครับ
ให้คุณผู้ชมดู นี่นะคะคุณผู้ชม อ่ะ นี่จ้า สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะจ๊ะ300จ้าส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีโทรมาได้เลยนะจ๊ะ 081-630-4622 หรือไลน์มาเลย นะ @lina.gang @lina.gang ไลน์มีแอดจ้า แล้วก็อันนี้ยังมีอีกนะจ๊ะ Slim Drink Lemon Berry จ้ะ Slim Drink Lemon Berry กล่องหนึ่ง500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะจ๊ะตกกล่องละ170จ้ากินก่อนอาหารก็จะดักจับไขมันกินหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญนะจ๊ะช่วยในระบบขับถ่ายอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆจ้าอันนี้เป็นบ้านหมาเลย
เป็นบ้านของพวกกระต่ายครับ
อ๋อมีเลี้ยงกระต่ายด้วย
ใช่ครับมีกระต่ายตอนแรกมีสองตัวเลยเสียไปตัวหนึ่งครับ
จ้า นี่จ้ะคุณผู้ชมมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย นะอันนี้เราเรียกว่าเป็นอะไรทะเลสาบ
ใช่ครับคล้ายๆเหมือนบึงอยู่ในเขาเรียกว่าหงป่าครับ
หรือว่าเป็นบึง หงป่าคาเฟ่คุณผู้ชมเป็นคาเฟ่ที่เขาจัดบรรยากาศแบบ feel สวนอันนี้นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตไอเฟปปูชิโน่เฟปปูชิโน่กล่องละ500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170จ้าไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะจ้าโทรมาเลย 0816304622 หรือ Line ID @leena.gang Line มี @leena.gang จ้า อ่ะตากล้องคงถ่ายได้แค่นี้ใช่ไหมไป ท่านั้นน่ะ
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวพี่ข้ามสะพานออกไปครับมันจะมีที่ว่าเดินไปทางนู้นได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะเรามาตรงนี้นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็อ้อมไปนู่น
ได้ไหม
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาถ่ายมันไม่มีประโยชน์ไงเราจะให้คนดู
ได้ครับ
เนี่ย บรรยากาศดีมากเลยอยู่ในหงป่าคาเฟ่หรือว่า The Swan Cafe and Restaurant ค่ะนี่ค่ะ
ใช่
Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขายเพียง300ส่งฟรีนะคะ4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะนะคะ @leena.gang leena.gang จ้าเดี๋ยวตากล้องเดินแล้วไปรับที่ท่านั้นเลยนะจ๊ะ
โอ้เลยแม่ลงฝั่งนี้เลยครับ
ลงท่านั้น
ได้ครับ
ว่าตรงมันตากล้องมันถ่ายตรงนั้นไม่ได้ไม่มีประโยชน์ไง
ใช่ครับ
เฮ้ยระวังชนลูก
เดี๋ยวแม่
อ๋อเราไปลงที่ตรงโรงอาหารไม่ได้เหรอ
ได้ครับแม่เดี๋ยว
ลงตรงโรงอาหารเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องให้คนมาช่วยแม่เพราะเข่าแม่มีปัญหาเส้นหัวเข่ามันขาดไงแล้วขามันสั้น
ตรงลูกกระตาครับ
ตรงนี้เลย ขึ้นตรงนั้นเลยขึ้นตรงนั้นเลย
ได้ครับแม่ ปั่นเลยแม่
อ๋อ
แม่ช่วยผมปั่น
ต้องช่วยปั่นอ๋อ
คล้ายๆเป็นปั่นของครับ อ๋อ
ต้องให้เด็กมารับ ไป หัวเข่าขาด ต้องมีคนมาช่วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นด้วย เดี๋ยวให้คนมาช่วยแล้วเราค่อยขึ้นจะได้ไม่อันตราย
ได้เลย
ให้คนมาช่วยพยุงแม่อะไร ตากล้องวางไว้ก่อนแล้วก็ ตอนนี้ยังถ่ายอยู่เหรอคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่หงป่าคาเฟ่นะคะนี่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะอันนี้ค่ะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่กล่องละ500ไม่ขายขายเพียง200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวจะมีคนนะคะตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะมานั่งกินข้าวตรงนี้นะคะอยู่ที่ถนนมหาสวรรค์อ่ะหนูรับอันนี้ขึ้นไปก่อน ระวังหล่นแล้วเดี๋ยวมาเอาแม่ขึ้นเพราะว่าขาแม่สั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นความทุลักทุเลเอาผลักเรือเข้าไปมาช่วยอีกคนหนึ่งคนหนึ่งจับเรือคนหนึ่งมาช่วยแม่ <laughs> เดี๋ยวนะคะขาแม่สั้นไง เดี๋ยวให้แม่ยืนตรงนี้ก่อน ช้าๆ เดี๋ยวขาหัก
จับ
จับแม่จับแม่ อุ้ยเดี๋ยว แขนแม่หักเดี๋ยวให้แม่นั่งตรงนี้
ดึงแล้วไหมดึงแล้ว
เดี๋ยวกัน
ดึงดึงข้างล่าง
ดึงเท ไอ้เหี้ย โอ้ยโย อุ้ยหล่นเลยดีไม่ลงน้ำนะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะน้องเดี๋ยวให้ติ๊บก่อนเอาตังมา อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวแม่จะให้ติ๊บหนู โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวถ่าย จะให้ติ๊บน้องเขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตไว้ <laughs> มาคนที่ขับเรือให้ติ๊บ100ช่วยชีวิตแม่ไว้เลยเอามา หนู ให้ติ๊บ100อ่ะไอ้ที่มาช่วยดึงแม่คนละ40อ่ะลูก มาลูกมาช่วยดึง ขาฉันสั้น ช่วยชีวิตฉันไว้นะเนี่ย <laughs>
พอเดี๋ยวเอาพัดลมตัวใหญ่มา ไม่ต้องฝั่งนี้
นั่งฝั่งนี้เหรอจะได้เห็นสระน้ำอ่ะปิดไปก่อน